สมเด็จพระพุทธชินวงศ์กรรมการมหาเถรสมาคม ประธานคณะกรรมการเผยแผ่พระพุทธศาสนาแห่งชาติและเจ้าคณะใหญ่หนกลาง วัดพิชยญาติการามเขตคลองสานกรุงเทพ พุทธิการศึกษาท่านสำเร็จ การศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ที่โรงเรียนบ้านว่าน รัฐราชบำรุงจังหวัดบุรีรัมย์ นักธรรมชั้นเอกสำนักเรียนวัดชากมะกรูดจังหวัดระยอง เรียนธรรม7ประโยคสำนักเรียนวัดชนะสงคราม สำเร็จการศึกษาปริญญาพุทธศาสตร์บัณฑิต การบริหารรัฐกิจมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย สำเร็จการศึกษาปริญญาโหราศาสตร์มหาบัณฑิตสาขาจริยศาสตร์ศึกษา มหาวิทยาลัยมหิดล ท่านสำเร็จการศึกษาปริญญาปรัชญาดุษฎีบัณฑิตสาขาการพัฒนาการบริหาร มหาวิทยาลัยปทุมธานี ประสบการณ์ทำงานด้านการปกครองและก็ด้านวิชาการท่านได้รับพระบัญชาแต่งตั้งเป็นผู้ช่วยเจ้าวาด วัดพิทยญาติการามเป็นเลขานุการเจ้าคณะภาคหนึ่ง เป็นเจ้าคณะเขตคลองสาน เป็นเจ้าคณะเขตบางกอกใหญ่ เป็นพระอุปัชฌาย์วิสามัญ เป็นครูสอนพระปริยัติธรรมแผนกบาลี ประโยคเรียนธรรม3ประโยควัดมหาสวัสดิ์นาควุฒาราม สถาบันดาบาลีศึกษาพุทธโคตรนครปฐม เป็นเจ้าหน้าที่บริหารงานทั่วไปมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์ วิทยาเขตบาลีศึกษาพุทธโคตรนครปฐม เป็นนักวิชาการศึกษา3มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์ วิทยาเขตบาลีศึกษาพุทธโคตรนครปฐม เป็นรองผู้อำนวยการสำนักงานวิทยาเขตมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ในพระบรมราชูปถัมภ์วิทยาเขตบาลีศึกษาพุทธโคตรนครปฐมเป็นอาจารย์สอนพิเศษ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตบาลีศึกษาพุทธโคตร หลักสูตรประกาศนียบัตรการบริหารกิจการคณะสงฆ์และหลักสูตร ปริญญาพุทธศาสตร์มหาบัณฑิตสาขาวิปัสสนาภาวนา ปัจจุบันเป็นคณะกรรมการบริหารหลักสูตรปรัชญาดุษฎีบัณฑิตสาขาวิชาการพัฒนาการบริหาร ได้รับมอบหมายจากเจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธชินวงศ์ให้ บรรยายถวายความรู้แก่พระสังฆาธิการผู้เข้ารับการฝึกอบรม เพื่อสอบความรู้เป็นพระอุปัชฌาย์ของคณะสงฆ์ในฝ่ายมหานิกาย เรื่องสัจจะปัญจกกรรมฐานณศาลาอบรม วัดสามพระยาเขตพระนครกรุงเทพมหานคร การอบรมทางวิชาการท่านผ่านการฝึกอบรมหลักสูตรการจัดทำและก็ประเมินข้อเสนอโครงการวิจัยที่ถูกต้องตามหลักวิชาการ จัดโดยสมาคมนักวิจัยมหาวิทยาลัยไทย และโครงการปรัชญาดุษฎีบัณฑิตการพัฒนาการบริหาร มหาวิทยาลัยปทุมธานี ผ่านการฝึกอบรมหลักสูตรการวิเคราะห์และการออกแบบจำลอง สมการโครงการโดยการใช้โปรแกรม HISLES ภาคทฤษฎีและการปฏิบัติจัดโดยสมาคมนักวิจัยมหาวิทยาลัยไทย ศูนย์อบรมการวิจัยนานาชาติ และโครงการปรัชญาดุษฎีบัณฑิตการพัฒนาการบริหารมหาวิทยาลัยปทุมธานี งานมีเมตตาช่วยเหลือสังคม พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระราชปัญญารังสี ท่านบริจาคเงินตั้งทุนและเพิ่มทุนให้กับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ชื่อทุนพระราชปัญญารังสีลำดับทุนที่ 2,909 รวมเป็นเงินทั้งสิ้น 738,000 บาทถ้วน ตั้งทุนและเพิ่มทุนการศึกษาสงเคราะห์ในฐานะเจ้าวาดวัดชิโนรสาราม รวมเป็นเงินทั้งสิ้น 15,000 บาท แจกทุนแก่นักเรียนระดับมัธยมศึกษาโรงเรียนชิโนรสวิทยาลัย ประสบการณ์และงานด้านเผยแผ่ ท่านเป็นพระวิทยากรประจำของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ในการอบรมวิปัสสนากรรมฐานแก่คณะข้าราชการตำรวจในโครงการ พัฒนาคุณภาพชีวิต เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการปฏิบัติงาน ตามหลักสูตรสารวัตรรุ่นที่ 53 ให้การอบรมวิปัสสนากรรมฐานแก่คณะข้าราชการตำรวจ ในโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการปฏิบัติงาน ตลอดมา ท่านได้รับมอบหมายจากเจ้าวาดให้จัดโครงการปฏิบัติธรรมวิปัสสนากรรมฐาน ตามแนวสติปัฏฐาน 4ได้รับมอบหมาย ให้จัดมีการสวด อุปาตาสันติคาถาทุกวันธรรมสวนะ ได้รับการมอบหมายให้จัดโครงการอุปสมบทเฉลิมพระเกียรติทุกปี จัดโครงการเสริมสร้างคุณธรรมแก่เยาวชน เป็นที่ปรึกษาคณะกรรมการตรวจสอบและติดตามการบริหารงานตำรวจสน.บุพาราม ได้รับมอบหมายจากทางคณะเจ้าคณะภาค ที่ 1ให้ทำหน้าที่เป็นพระวิปัสสนาจารย์ และเป็นที่ปรึกษาพระวิปัสสนาจารย์ตามโครงการ อบรมพระวิปัสสนากรรมฐานแก่พระสังฆาธิการระดับวัด ของคณะสงฆ์ภาคหนึ่ง ได้รับการแต่งตั้งจากนายกสภามหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยเป็นกรรมการอำนวยการในโครงการการอบรมพระธรรมทูตสายต่างประเทศรุ่นที่ 19 ได้รับแต่งตั้งจากอธิการบดีมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย เป็นกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิประจำสถาบันวิปัสสนาธุระ ได้รับมอบหมายจากเจ้าคณะใหญ่หนกลาง ประธานกรรมการเผยแผ่พระพุทธศาสนาแห่งชาติ ทำหน้าที่เป็นพระวิปัสสนาจารย์แนะนำและสอนธรรมะนำปฏิบัติแก่พระสังฆาธิการในการปกครองคณะสงฆ์หนกลาง ได้รับแต่งตั้งจากประธานกรรมการเผยแผ่พระพุทธศาสนาแห่งชาติ ให้เป็นรองประธานวิปัสสนาจารย์ และทำหน้าที่เป็นวิปัสสนาจารย์สอนธรรมะนำปฏิบัติ และการปฏิบัติงานภาระตามหน้าที่เจ้าหน้าที่ หน้าที่เจ้าคณะเขต ได้ปฏิบัติกิจตามที่ผู้บังคับบัญชามอบหมายให้สำเร็จลุล่วงด้วยดีทุกภารกิจที่ผ่านมา หน้าที่เจ้าอาวาส ท่านได้บำรุงพัฒนาพระอารามให้พร้อมกับการใช้งานคณะสงฆ์ในกิจการทางศาสนา ให้เกิดความสะอาดและงดงามตามสมควร ซึ่งปรากฏดังภาพตัวอย่าง ที่เราท่านทั้งหลายได้ เห็นการพัฒนาที่ผ่านมา ได้ปกครองและดูแลพระภิกษุสามเณรตลอดถึงญาติโยมที่พำนักอาศัยอยู่ในพระอารามปฏิบัติให้ตาม พระธรรมวินัยกฎมหาเถรสมาคมข้อบังคับ ระเบียบและก็คำสั่งของมหาเถรสมาคมอยู่เสมอให้มีการศึกษาอบรมสั่งสอนธรรมวินัยแก่พระภิกษุสามเณร ญาติโยม หน้าที่พระธรรมทูตสายต่างประเทศได้รับมอบหมายจากประธานคณะกรรมการเผยแผ่พระพุทธศาสนาแห่งชาติให้เผยแผ่พระพุทธศาสนาโดยเน้นการสอนปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานณประเทศแถบดินแดนสแกนดิเนเวีย